นี่ครับวันนี้จะมาปลูก นะครับถั่วพุ่มนะครับถั่วพุ่ม เดี๋ยวเรา ปลูกในกระถางนี่นะครับ ก็นี่คือเอามะพร้าวสับนะครับ มะพร้าวสับรองล่างแล้วก็ คลุกดินนิดหน่อยนะครับแล้วก็นี่คือข้างบนนี่ผุยมะพร้าวนะครับ จะโรยเม็ดไป เคยปลูกทีนะครับเนี่ยก็ระวังหนู พวกหนูนะครับหนูมากินเม็ดยังไม่ทันงอกก็ กินเม็ดซะก่อน ระวังระวังด้วยนะครับแล้วก็ เอาขุยมะพร้าวกลบไป ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเป็นไงจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ แล้วก็รดน้ำเลยนะครับ ให้ชุ่มแล้วไว้ที่แดดจัดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับใครชอบก็ฝากติดตามเลยครับ นี่ครับนี่ถั่วพุ่มครับผ่านมา4 วันครับ นี่โตไวนะครับ ถั่วพุ่มก็คือเหมือน ถั่วฝักยาวนะครับแต่ต้นเตี้ยหน่อยครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆเป็นยังไงนะครับ นี่ครับถั่วพุ่มครับเนี่ยผ่านนี้มา6 วันแล้วครับโตแล้วนะครับเนี่ยประมาณ 10% แล้วเดี๋ยวนี้จะแยกกระถางนะครับใส่กระถาง แยกหน่อยนะครับเดี๋ยวถ้ากระถางละ2 ต้นนะครับเดี๋ยวเราดึงมาเลย นี่นะครับ ค่อยๆนะครับ ขยายให้เขาได้โตขึ้นนะอยู่ในกระถางนี้ก็จะแบบไม่ค่อยโต นี่นะครับได้มาแล้ว3 ต้น ในอีกกระถางหนึ่งครับ นี่ก็ปลูกเยอะไปหน่อยนะครับเนี่ยจะทำถ้าใคร เอาแค่พอกินก็สัก 2-3 ต้นเนี่ยก็พอแล้วครับ 2-3 กระถาง ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับได้มาแล้ว นี่อันนี้3 ต้นนะครับ3 ต้นไปเลย แล้วเดี๋ยวค่อยเลือกอีกทีก็ได้ นี่นะครับดินก็ใบก้ามปูหมักนะครับ ปลูกไปแล้วก็ไว้ในร่มก่อนนะครับไว้ในร่มสัก วัน2 วันให้เขาพอตั้งตัวได้แล้วก็ เราก็ค่อย ออกแดดออกแดดก็ 100% เลยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่เรียบร้อยครับ นี่นะครับแล้วเดี๋ยว ยังไงผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆทีว่าเป็นไงนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ เรียบร้อยครับ วันนี้ปลูกถั่วพุ่มนะครับ นี่ปลูกในกระถางนี้ตั้งแต่เพาะเลยนะครับ21 วันแล้วครับวันนี้ก็มีเวลาว่างก็จะลงกระถางแล้วนะครับถางปลูกแล้วนะครับ นี่ก็คือมะพร้าวสับนะครับปุ๋ยมะพร้าวแล้วก็ขี้วัวนะครับหมักไว้แล้วก็ มีใบก้ามปูด้วยนะครับ หมักไว้แล้ว เราปลูกกันเลยนะครับ นี่รากก็ออกก้นกระถางแล้วครับ เดี๋ยววันนี้เราปลูกกัน นะครับ ออกมารากเยอะเลย เราก็ปลูกไปเลยนะครับ ที่เราเตรียมไว้ เดี๋ยวเราทำเสาอีกทีนะครับ เดี๋ยวเรา ทำเสาก็อีกที มานี้นะครับ เดี๋ยวผมปลูก2กระถางครับแล้วเป็นไงจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าเป็นไงนะครับแต่ก็รดน้ำได้เลย ไว้แดดได้ครับ เพราะเราไม่ได้ทำอะไรเขา ประมาณนี้นะครับ นี่ครับถั่วพุ่มครับ ปลูกถึงวันนี้นะครับ1 เดือน 10 วันครับ ก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับ นี่ก็เริ่มจะติดฝักแล้วนะครับ นี่นะครับ1 เดือน 10 วันนะครับ ออกดอกไวนะอีกต้นหนึ่งครับ อีกต้นก็เริ่มเหมือนจะ มีดอกเล็กๆตรงนี้นะครับ ก็ต้นก็สูง ไม่มากนะครับ เนี่ยประมาณสัก 80-90 เซนประมาณนี้นะครับเนี่ยต้นนี้ก็ประมาณนี้เหมือนกัน จะเป็นยังไงจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าเป็นไงนะครับ ครับสวัสดีครับ นี่ครับถั่วพุ่มครับ ต้นนี้นะครับปลูกมา1 เดือน 18 วันนะครับ อันนี้ก็ฝักเขาเริ่มบวมแล้วนะครับ กินไม่ได้แล้วเดี๋ยวเก็บไว้ถ่ายนะครับ ก็นี่อย่างนี้ครับรับประทานได้นี่ครับ ก็ต้นไม่สูงมากนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าต้นสูง เนี่ยก็แปลงประมาณนี้เอง สักไม่ถึงเมตรเลยครับ ก็เนี่ยเก็บไปรับประทานได้นะครับ มี2ต้นก็พอกินนะครับ เนี่ยนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ปลูกเองก็ปลอดสารพิษด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ